โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนกันใน Challenge TikTok ที่ชื่อว่า #Burlesque Challenge นะคะ ที่ฮิตมากๆนะคะในเพลงประกอบภาพยนตร์ Burlesque นะคะ จะมีตอนหนึ่งที่เขาร้อง Riff and Run กันนะคะ ซึ่งสามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้กับเพลงอื่นๆด้วย Riff and Run คืออะไรนะคะ มันคือโน้ตที่ไหลมานะคะ แล้วก็ร้องซ้อนๆกันนะคะ มันจะไหลกันไป อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ย้อนไปย้อนมาย้อนมาย้อนไปคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ กระโดดข้ามไปข้ามมาข้ามมาข้ามไปแล้วมันก็จะมีความไหลโน้ตเร็วๆรัวๆนะคะ ไหลตามบันไดเสียงลงไป อ่ะทีนี้ในนั้นอ่ะเขาร้องว่ายังไง refer จากคลิปที่แล้วก็คือเขา sing yeah yeah ทำยังไงกันคะดูก่อนว่าโน้ตที่เขาร้องเนี่ยมันมีอะไรบ้างอ่ะถ้าเราเล่นเครื่องดนตรีเป็นเนี่ยอย่างเล่นเปียโนได้เนี่ยมันก็จะง่ายเราก็จะหาโน้ตใช่ไหมเทียบเสียงได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นเครื่องดนตรีนะคะ เราก็ฟังบ่อยๆเนาะก็จะจำได้ แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็จะอ้างอิงจากอันนี้แหละก็จะเล่นให้ก็ฟังไปเลยนะคะแล้วก็ซ้อมไปด้วยกันมา เขาเริ่มจากตัว B นะคะเนี่ยทั้งหมดนะโน้ตมันจะมี4ท่อน เราจะจำทั้งหมด4ท่อน4ท่อนเลยนะคะ อันแรกก่อนที่เขาร้องเย้ เนี่ยจำแค่นี้ก่อน ตรงนี้จำง่ายไม่ยาก แล้วเขาก็ไปที่ ตรงนี้มันจะเป็นคู่5นะคะ เวลาเราจะเชื่อมโน้ตเนี่ย อันนี้จะยากนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เคยร้องให้มันต่อเนื่องเนาะมันกระโดดอ่ะมันกระโดดเงี้ยก็ จำโน้ตไปด้วยกันนะคะ ลองทำเป็น ได้1กับ2แล้วนะ เป็น เป็น เราจะไปท่อนที่3เขาไงต่อ เอาแค่นี้ก่อน จะมาจำท่อนที่3กับท่อนที่4นะคะ โดยที่จะเล่นรวดเดียวให้ฟังก่อนว่าเขาร้องมา มันยังไง นะคะ แบ่งครึ่งจำเนาะ จำได้แล้วเนาะ แล้วก็ไปต่อ เอามารวมกัน step หนึ่งผ่านไปแล้วนะจำโน้ตละ step สองคือเราก็ทำอย่างเงี้ย เวลาเราร้องจริงๆมันก็จะใช้ลมประมาณนี้สังเกตว่าเฮ้ยหน้าท้องเนี่ยมันมีความเกร็งระดับไหนแล้วก็ ลมที่มันออกมาปริมาณลมน่ะมันออกมาจากตรงช่องไหนของปากของจมูกแล้วผ่านอวัยวะอะไรบ้างนะคะ พยายามให้มันออกมาแต่ทางปากเนาะมันจะได้มีแต่เนื้อเสียงแล้วก็ลมเนี่ยก็จะออกมาน้อยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยเจ็บคอง่ายนะคะแล้วก็โน้ตเนี่ยก็จะมีคุณภาพในการเปล่งเสียงด้วยนะคะ เย้ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ เนาะ ถัดไปก็ โอเค3กับ4ไปติดกันเลยนะคะ ทีนี้จังหวะมันจะเร็วขึ้น เราก็ซ้อมให้เร็วขึ้นเป็น โอเคตอนนี้ถึงตอนที่ตื่นเต้นแล้วนะคะก็จะเริ่มเป็นเพลงกันแล้วเนาะโดยใช้พยัญชนะเนี่ยเป็นยอยักษ์ฮอนกฮูกแล้วก็ออ่างแล้วก็ใช้สระเอนะคะทั้งหมดเลย ท่อนแรกจะเป็น เย้ ใช่ไหม แล้วก็ร้องเบาๆกันเย้ แล้วก็เข้าท่อนที่สองนะคะ Say yeah ถัดมา3 yeah นะคะร้องให้ต่อเนื่องอย่างนี้พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย yeah Say yeah ก็แค่นี้แหละค่ะจบแล้วลองกันดูนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดค่ะ